สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 27 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับ กับแนวทางฮานอยนะครับ ก็มาตามผลออกกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9คัดได้เลยเพียงแค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูฮานอยพิเศษฮานอยพิเศษวันนี้แนวทางของผมหลุดนะครับไปเน้นที่เลข8 8ไม่มาเนาะครับ ส่วนเลข1ก็ไม่มานะครับมาตัวแทนของเขาก็คือเลข7นะครับ ก็ถือว่าแนวทางผมหลุดครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ ก็จับไปที่0นะครับ0หลักร้อย ก็ตรงเนาะมี08ตัวเดียว มี0ตัวเดียว ถ้าเป็น07ก็น่าลุ้นนะ <coughs> 1มันเป็น7กลับไปต่อที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติผลออก36808นะครับ36808เลข3ผมจับใน36นะครับไปอยู่ข้างหน้านะครับ3ก็เลยเข้าแค่เลขวิ่งครับ ส่วน6ตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับเข้าวิ่งโลดนะครับสำหรับฮานอยปกติ ก็เจาะให้ที่36นะครับแต่ไปอยู่ด้านหน้านะครับ ก็ถือว่า ตัวเจาะไม่เข้าเนาะนะครับ เจาะไม่เข้า เข้าแต่ว่าไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้นะครับ ส่วน3ตัววันนี้ใครได้บ้างวันนี้ สำหรับฮานอยปกติ ครับฮานอยปกติเข้านะครับ3ตัว วันนี้ แต่ว่าเป็นตัวกลับตัว A ตัวโต๊ดนะครับ836เพราะว่าผมจับที่3636ไปอยู่ด้านหน้า นะครับเรา8มาไว้ข้างหลังนะครับก็เลยเป็น68 368นะครับ ก็ถือว่าเข้า3ตัวนะครับ3ตัวแล้วก็วิ่งลูดนะครับเข้าทั้ง2ตัวเลยนะครับทั้ง3แล้วก็6 3ก็วิ่ง6วิ่งลูดนะครับ แล้วก็3ตัวแตก นะครับสำหรับฮานอย ปกติ ครับต่อที่ฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP ผลออก28217วันนี้ก็ถือว่า ตัวเจาะผมไปไม่ถึงฝันเนาะนะครับก็ได้แค่วิ่งลูดตัวเน้นนะครับใครนำสองไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับ ครับก็มาดูแต้มรวมนะครับแต้มรวม3นอยนะครับพิเศษปกติ VIP นะครับส่วนท่านใดที่นำไปใช้นะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเข้าหมดเลยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับเข้าที่เลข7นะครับผลออก97436นะครับเข้าที่เลข7ส่วนกาชาดผลออก44786นะครับก็มาทั้ง2ตัวเลยนะครับ สำหรับกาชาดนะครับ ก็เข้าทั้ง7ทั้ง8เลยนะครับ เข้าที่เลข7นะครับ แล้วก็มาดู3หน่วยของเรานะพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับ พิเศษนะครับ ใครที่ใช้แต้มรวม นะครับตัวเน้นด้วยเนาะเข้านะครับพิเศษเข้าที่เลข7ใครนำ7ไปวิ่งไปรูด ก็ถือว่าเข้านะครับ มีสมาชิก คอมเมนต์บอกเนาะนะครับก็ขอแสดงความดีใจนะครับ กับสมาชิก FC ด้วยนะครับก็ถือว่าท่านได้เนาะนะครับ ส่วนปกติผมว่าน่าจะได้มากกว่าเนาะ3ตัวเน้นๆเลยนะครับ ถ้าว่าใครติดไว้นะครับ แต้มรวมของเราเข้าไหมครับเข้าที่เลข8นะครับเข้าที่เลข8ใครนำ8ไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเลข8นะครับออก68กับ08นะครับ ก็ถือว่าเข้าเหมือนกันนะครับมา2ตัวเลยนะครับอันนี้ยังไม่หลุดเนาะนะครับแต้มรวมตั้งแต่กิจกาพิเศษปกนะครับยังไม่หลุดนะครับแต้มรวม เรามาดู VIP นะครับ VIP ก็เข้า2ตัวเหมือนกันนะครับ VIP ใครนำ8ไปวิ่งไปลูดก็เข้านะครับเข้าที่82ใครนำ7ไปวิ่งไปลูดนะครับก็เข้าที่เลข7คือ17นะครับ VIP 8ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้นะครับเข้าบนเข้าล่างเลยอันนี้ก็เข้าบนเข้าล่างนะครับทั้ง7ทั้ง8นะครับ ก็ใครที่ได้ก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับส่วน เรามาดูชุดวินนะครับ เรามาดูไปใครที่นำไปใช้กิจกาเรามาดูกันนะครับกิจกา97436มีไหมครับ974 74ไม่มีนะครับมีแต่36ใครนำไปวินนะครับกาเฉพาะกิจนะครับเข้านะครับที่36นะครับเลขล่าง ส่วนกาชาดมีไหมครับ47กับ86 47ไม่มีนะครับมีเลข7 86มีนะครับ จุดวินก็ เข้าทั้งกาชาดแล้วก็ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ เรามาดูพิเศษพิเศษเข้าไหมครับ37กับ33 37มีนะครับ ใคร จับนะครับได้ที่37นะครับ ส่วน ปกติ 68 กับ 80 มีไหมครับ 68 มีนะครับ แต่ว่า 80 ไม่มีนะครับ 68 กับ 8668 นะครับ ก็เข้าเหมือนกันนะครับ ส่วน VIP 82 กับ 17 มีไหมครับ มีนะครับ 82 แล้วก็ 17 โอ้โห วันนี้ ผมไม่อยากพูดเลยชุดวินนะครับ เข้าหมดเลยนะครับ เนี่ย 36 เข้าที่จิต 86 เข้าที่กา 37 เข้าพิเศษ 68 68 เข้าปกติ 82 นะครับ ในวินมีนะครับ 82 82 เข้าที่ VIP 17 ก็เข้าที่ VIP เข้ากี่รอบ 1 2 3 4 5 6 วันนี้เข้าหมดเลยนะครับ 6 มันมี 5 รอบแต่เข้า 6 นะครับ วันนี้ใครเล่นชุดวิน เรามาดู 3 ตัวมี 3 ตัวตัวไหนบ้าง 3 ตัวก็แตกที่ฮานอยปกตินะครับ 3 ตัวก็เข้าที่ 368 เนี่ย 836 ใครนำวิน 3 ตัวก็ได้ที่ปกติเลย เต็มที่เลยเนาะวันนี้นะครับ สำหรับท่านที่ใช้ชุดวิน เข้าหมดเลยไล่ตั้งแต่กิจมาวิ่งลูกก็เข้าหมดเลย ครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับตามกันต่อ ครับก็มาตามกันต่อนะครับวันที่ 28 วันที่ 28 เดือน 4 2568 นะครับ กับฮานอย มาดูฮานอยพิเศษวันนี้ พิเศษวันนี้เลขเด่นผมให้ที่ 3 กับ 6 เลขเด่นใน 3 กับ 6 นะครับ ก็เน้นในที่เลข 6 ใครชอบเลข 3 ก็จับที่เลข 3 จะได้ 63 64 แล้วก็ 67 ครับถ้าเล่น 3 ก็ 33 34 37 นะครับ 3 ตัวผมจับให้ชุดเดียวนะครับ ก็คือ 4 6 7 เลยนะครับ ชุดนี้ชุดเดียว 67 ก็คือชุดนี้นะครับ กลับไปกันต่อที่ปกติ เลขเด่น ผมให้ที่ 8 กับ 4 เน้นให้ที่เลข 4 เจาะที่ 40 41 49 3 ตัวจับให้ชุดเดียวนะครับ 8 4 9 หรือ 8 9 4 ก็ได้ ครับไปกันต่อที่ VIP นะครับ วันนี้เลขเด่นผมให้ที่ 6 กับ 7 ผมเน้นในที่เลข 7 นะครับ เจาะให้ 3 ชุด 72 73 74 ชุด 3 ตัวผมให้ที่ 5 4 7 เน้นในที่เลข 7 แล้วก็ 74 ครับ ครับไปกันต่อที่ แต้มรวม 3 น้อยนะครับ ใครจะนำไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดด้วยก็ได้นะครับสำหรับแต้มรวมนะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับ กับแนวทางผมส่วนใหญ่ผมจะเน้นให้แต้มรวมนะครับ ส่วนพิเศษปกติ VIP นะครับยังมีโอกาส หลุด นะครับ ส่วนแต้มรวมมีโอกาสเข้ามากกว่านะครับ แต่ว่าใครติดตามแนวทางของผมนะครับ ผมจะบอกเสมอนะครับว่าแนวทางผมเน้นไปที่แต้มรวมมากกว่านะครับ ก็มาดูแต้มรวมวันนี้ผมให้รูดนะครับ7 กับ 4นะครับ7 กับ 4แต่แนวทางผมก็ยัง เน้นในที่เลข 4นะครับก็ยังมี 7 ติดอยู่เนาะนะครับ ไม่แน่อาจ 7 อาจเดินต่อนะครับ7 กับ 4นะครับแต้มรวมผมเน้นในที่เลข 7เน้นที่เลข 4ขอไปครับ ส่วนเลขเบิ้ล มันจะมาอีกเหลือ33 33 77 44นี่คือเลขเบิ้ลนะครับ33 77 44ส่วนชุดวินนะครับชุดวินก็เอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันนะครับ พิเศษ36ครับพิเศษ36ปกติ84 VIP 67 6มีแล้วนะครับ6มีในนี้แล้วเอามาเฉพาะเลข7ตัวนี้74 74มีแล้ว3มีแล้ววันนี้ได้ชุดวิน5ตัวนะครับ น้อยมากวันนี้ ครับ จุดวินนะครับ 1 2 3 4 5 ตัวนะครับวันนี้ได้ 5 ตัวสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ ครับก็มีแค่นี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับใครที่รับแนวทางนะครับ ก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 28 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้ ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับสำหรับแนวทางนะครับฮานอยนะครับ ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ